สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาช่วย เพื่อนครูนะครับ ในการแก้ไขปัญหา คอมพิวเตอร์นะครับ จะไปดูกันเลยครับว่าวันนี้จะเป็นช่วยอะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ว้าวไล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ได้มาสามรูเด้อ เพราะ
สามรู
ว่าที่ร้านมันไม่มีสองรู
นะครับ
มันเป็นสองรูแหละ แต่ว่ามันมีรูกลางด้วย มันเป็นสองรูแยก
อ๋อ
แต่ของ อย่าฟ้าวปิดนาก้อนห่วยเดี๋ยว
เอาอาการเป็นยังไงครับ
อาการเวลามันตั้งเวลาไม่ได้
อ๋อก็แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนถ่านไบออสกันเนาะ
มันไม่ตรง น่าจะใช่
โอเค ก็จะมา เปลี่ยนถ่านไบออสกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนรุ่นที่เราจะเปลี่ยนก็คือเป็นยี่ห้อ Lenovo นะครับ G400 นะครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับ เราก็มาพลิกตัวนี้ขึ้นนะครับ เราขั้นตอนแรกเราต้องมาแกะแบตออกก่อนนะครับ แกะแบตออกนะครับ วิธีการแกะก็แกะดึงออกมาอย่างนี้ง่ายๆเลย แล้วก็ดึงออกมาอ่ะจากนั้นเราของเราจะเห็นน็อตตรงนี้นะครับ ให้เอาออกให้ใช้ไขควงเนี่ยเอาออก ไขควงแบบนี้นะ มันก็จะหมุนออกอย่างง่ายๆ หมุน นี่ครับนี่ หมุนออกอย่างนี้สองตัวนะครับ เดี๋ยวครับ หมุนออกสองตัว ครับ นี่ ครับ ทีนี้น็อตออกเสร็จแล้ว ก็จะวิธีเอาออกก็ เพียงแค่กดสไลด์ ออกอย่างเงี้ยออก นี่มันก็จะออก นี่ออกแล้ว จากนั้นเราก็จะเห็นตัวฐานไบออสนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ฐานไบออสตรงนี้นะครับ นี่ รุ่นนี้ใช้ฐานไบออสขนาด2 พินนะครับ คือแบบนี้นะครับนี่ คือแบบนี้สั่งซื้อในร้านค้าออนไลน์ได้นะครับ แต่ว่าเราไปดูร้านคอมแล้วมันไม่มีมันมี3 พิน เราก็เลยมาตัดต่อ นะครับ อันนี้คือรอยเรารอยตัดต่อ นะครับนี่ นะตัดต่อ เราก็จะใส่กลับไปคืน อันนี้มันคือขนาด2 พินนะครับก่อนที่จะใส่เราต้องมาติดกาวสองหน้าก่อนเพื่อให้มันอยู่เนาะ ติดกาวสองหน้าตรงนี้ กาวสองหน้าตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ลอกออก นี่แล้วเราก็ลอกออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็แปะไปที่เดิม แปะใส่ตรงนี้ นะครับ นี่ครับแปะใส่ตรงนี้ แปะใส่ตรงนี้ มันก็จะติดดี นี่มันก็จะเหนียวขึ้น จากนั้นก็เสียบพินเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะทีนี้ วิธีการแกะพินเดี๋ยวเสียบให้กลับเข้าไปดูก่อน เราต้องใช้ตัวนี้กดด้วยนะ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ กดลงไปนี่ ทีนี้ถามว่า เวลาออกนะครับ เวลาออกนะครับ จะเห็นไหมครับทีนี้ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับ เวลาออกนะครับ ดูนะครับตรงนี้นะครับ เวลาออก วิธีการออกเราก็ดึงนิดนึง แล้วก็ใช้เนี่ยช่วย ใช้ปลายตรงนี้นะครับ ใช้ปลายตรงนี้ช่วย ในการแงะออกนะครับ ดึงออก นี่มันก็จะออกมาง่ายๆอย่างนี้นะครับ ที่ใส่ก็ใส่กดเข้าไปเลย ของมันจะมีล็อกของมันอยู่ ก็กดเข้าไปเลย ดังแกลก แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ